น้องเดินเร็วๆเดี๋ยวหนูกัด น้องเดินอุ้ยหีแต่ ในละกะหล่ำปี
แม่หัวเข้าไทยออก
นี่ไงกะหล่ำปี
เออเอาร้านนี้ก็
พี่พาพี่เดินผ่านร้านกะหล่ำได้ไงนะ ไหน อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี่ไง
เอากะหล่ำปลีนะ หัวเดียวก็พอมั้งนะน้องเนาะ
เอาไหม
เดี๋ยวเอาแตงก่อน เดี๋ยวเอาแตงก่อนนะ แตงนี้เลือกได้ใช่ไหม น้องเจกเอาเด็กตะกร้ามาให้พี่หน่อย ต้องกินเยอะนะ
พอแล้วมั้ง
พอ อุตส่าห์ว่าจะกินยำไม่ได้กินยำอีกละ
ไม่ไปซื้อกุ้งฟิต
นั่นแหละ
ไม่อร่อย
อะไรกุ้งฟีด
อ้าวก็กุ้งแช่แข็งไง
เนี่ยพี่ก็กวนมากเลย28 38นะน้อง ถ้าลืมอะไรพี่ไม่ลงมาอีกแล้วนะ น้องกินข้าวยังเอาขนมไหม
เอาขนมไหม เอาของเล่น
ของเล่นไม่ต้องเอาแล้วนะ จ้า คอฟฟี่อะไรอีกล่ะขอบคุณจ้า ไป let's go เถวถั่วฝักยาวหน่อย
3 กรัม 10จ้า ว้ายมีผู้ใดย่างดอก
เอาภาษาหมันพอ10 บาท ขอบคุณจ้า ไปหากุ้งไป มา มีร้านเครื่องแกง มิกกี้เมาส์จ้ะ ออกไปทางเดิมนู่นเถอะ ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้เดินตรงไปเลย ต้นมะนาวที่นี่แพงนะลูกละ5 บาท ตาย
น้องนี่เป็นคนแรกเลย เรียกก็ไม่กลับ
ไม่มีอะไรซื้อแล้วมั้ง